สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดที่จะร่วมงานบวงสรวงปู่เวสสุวรรณนะครับ ที่วัดจุฬามณีที่อัมพวานะครับ ก็สามารถร่วมได้งานจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่เพจของวัดได้นะครับ ชื่อวัดตรงตัวเลยเพจวัดจุฬามณีนะครับ ก็ไปดูว่ามีต้องใช้อะไรบ้างหลักๆ ก็จะมีผลไม้ข้าวสารน้ำดื่มนะครับ ถ้าไม่สะดวกเตรียมเนี่ยก็สามารถไปซื้อที่หน้างานได้ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีการจัด เอ่อพวกอุปกรณ์สำหรับบวงสรวงให้ เวลางานเนี่ยจะเริ่ม แปดโมงเช้านะครับ ฉะนั้นก็ควรไปถึงก่อนเวลานะครับ เสร็จก็ประมาณจริงๆเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ แต่ว่าผมก็เผื่อไว้เป็นเที่ยงเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงไปก่อนเวลาได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าไปช้าโต๊ะที่วาง เอ่อของบวงสรวงก็จะเต็ม เพราะว่าก็จะมีลูกศิษย์ของทางวัดเนี่ยเขาจอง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 กันไว้นะครับ ถ้าใครที่ไปไม่ได้ก็ ฝากทำบุญ ฝากร่วมทำพิธีบวงสรวงมาด้านหลังได้นะครับ จะฝากกับทางวัดหรือฝากกับทางอาจารย์ก็เหมือนกันนะครับ เพราะอาจารย์ก็จะถ่ายรูปมาให้ดูอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่เคารพแล้วก็ต้องการบูชาบวงสรวงปู่เวสสุวรรณก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ครับ อย่างเดือนนี้หลักๆก็จะมี บวงสรวงปู่เวสสุวรรณนะครับ ที่วัดจุฬามณี ปลายเดือนนี้ก็จะมีวัดทุ่งเศรษฐีนี่จะเป็นการสวดทำพิธี ครอบยันเกาะเพชรสำหรับการแก้อาถรรพ์หรือป้องกันสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยเข้าเข้ามาที่ตัวเรา ปกติเนี่ยวัดทุ่งเศรษฐีก็มีจัดทุกปีอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวันและเวลาที่ที่แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมาแจ้งให้กับ ลูกเพจลูกดวงทราบกันอีกทีนึงนะครับ ว่าว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ พูดถึงปู่เวสสุวรรณพอดีเกี่ยวกับการแก้อาถรรพ์แก้ของแก้มนต์ดำเนี่ยก็เข้าเรื่องเราได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเทียนมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเทียนถอนอาถรรพ์นะครับ เทียนถอนอาถรรพ์เนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อถอนอาถรรพ์เลยชื่อตรงตัวเลยนะครับ ถอนอาถรรพ์เจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดจาก การโดนของโดนมนต์ดำโดนอาถรรพ์โดนคำสาปนะครับ หรือว่าจะโดนเรื่องคุณไสยมนต์ดำเข้ามานะครับ ก็เทียนตัวนี้จุดแล้วก็จะช่วยบรรเทาสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือว่าคนที่เรารักที่เขาโดนเนี่ยได้นะครับ การจุดเทียนแก้อาถรรพ์เนี่ยอานุภาพของเทียนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของผมแล้วก็ลูกเพจบางท่านนะครับ ก็ส่งกลับมาเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยที่เห็นหลักๆเลยเนี่ย ท่านอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่ท่านไม่เคยเห็น ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นผีหรือว่าอะไรนะครับ อาจจะเป็นเงาหรืออาจจะเป็น เออสิ่งที่เป็น ที่ท่านไม่เคยเห็นน่ะ มันจะมาบอกอะไรท่านว่า เนี่ยเพราะสิ่งเนี้ยมันมีมา เพราะสิ่งเนี้ยคนเนี้ยเป็นคนทำเพราะสิ่งเนี้ย เกิดขึ้นอ่าท่านจะรู้สึกได้เลยว่าท่านกำลังโดนทำของใส่อยู่นะครับจุดเทียนก็ช่วยบรรเทาให้ท่านไป นะครับเนี่ยอานุภาพของเทียน แต่เมื่อท่านรู้แล้ว อาจจะรู้แล้ว ว่า คนนี้เป็นคนทำ ท่านไม่ต้องไปหาเหตุผลใดๆเลยนะครับ ว่าเขาทำเราทำไม ทำเพราะอะไรทำเพื่ออะไรเพราะถ้าท่านคิดท่านหาเหตุผลอย่างนั้น ท่านจะตกอยู่ในวังวนของความทุกข์ท่านจะคิดอยู่ตลอดทำเราทำไมวะ เราไปทำอะไรให้เขา เขาไปทำทำไมเขาถึงต้องมาทำใส่เราด้วยท่านไม่ต้องไปคิดสิ่งที่ท่านควรทำก็คือ ทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นเพราะท่านจะทุกข์อยู่คนเดียว เขาเห็นท่านทุกข์เขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จ นะครับท่านทำตัวให้เป็นปกติ ท่านก็ไปเที่ยวเล่นของท่านท่านใช้ชีวิตที่สุขสนานกินอาหารอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอ่าปฏิบัติตนอย่างนั้นไปตลอดแล้ว เขาทำใส่มา เราอยู่ในครรลองของธรรมเรามีสิ่งป้องกันพวกเอ่อเบี้ยแก้ พวกเอ่อ อะไรอะ ยันเกราะเพชรอ่าจุดเทียนอาบน้ำมนต์ปฏิบัติธรรมสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ อ่ะสิ่งใดๆที่มันร้ายๆเข้ามาเนี่ยถึงเราจะเห็นถึงเราจะสัมผัสได้แต่ว่ามันจะทำอะไรเราไม่ได้ พอทำอะไรเราไม่ได้ปุ๊บเขาใส่มาเท่าไหร่เขาใส่มาเท่าไหร่ทำอะไรเราไม่ได้เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะหยุดทำไปเองหรือเขาอาจจะเจอกฎแห่งกรรมของที่เขาทำไม่ดีกับเรา ไปเอง แล้วอานุภาพของเทียนก็จะทำให้เรารู้ด้วยนะว่า เนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างมันจะมีข่าวข่าวจากทางเขาเนี่ยกลับเข้ามาในหูเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง คุณจะรู้เลยว่าคนคนนี้แหละ ทำฉะนั้นคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลใดๆเพื่อทำให้คุณทุกข์เพื่อทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่าคุณแค่ปฏิบัติตนอย่างมีความสุขนั่นนะคือสิ่งที่แก้อาถรรพ์ได้ดี มากๆอีกอย่างหนึ่งเลยครับนี่ก็จะเป็นคุณสมบัติของเทียนแก้อาถรรพ์ของเราซึ่งเทียนเนี้ยจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้ใครจุดเพราะว่าจุดแล้วนี่จุดตลอดจริงๆจุดจนกว่าจะแก้กันได้หรือไม่ถ้าอาจารย์ก็แจ้งมานะครับถ้าเจอหนักๆกว่านี้กว่านี้ จนแบบ ขั้นรุนแรงเนี่ยก็สามารถสอบถาม กลับมาปรึกษาอาจารย์ได้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปอาจารย์ก็อาจจะมีทริคหรือว่าเคล็ดลับที่ ที่ถ้าพอจะช่วยลูกดวงลูกเพจได้ท่านก็จะให้คำตอบไปแนะนำในสิ่งที่ในการแก้อีกทีหนึ่งให้กับลูกดวงลูกเพจได้นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการสอบถามด้านหลังบ้านแล้วเนาะเพราะบางทีมันไม่สามารถบอกบอกข้างหน้าโซเชียลกันได้ นะครับเพราะว่าก็ เทียนแก้อาถรรพ์เนี่ย ไม่ว่าจะจุดเทียนกี่รอบกี่รอบเนี่ยจะมีเทียนแก้อาถรรพ์เข้ามาทุกรอบนะครับเราก็รู้สึกว่ามีสิ่งนี้มันไม่ดีเลยเนาะมันมันเหมือนเป็นการทำร้ายกันแบบ ลับหลังอะไรเงี้ยไม่ต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ดีไม่ค่อยอยากให้มีเทียนนี้หรอกแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยแล้วเราเราก็มาบอกสิ่งดีๆเพื่อป้องกันให้กับลูกเพจลูกดวงว่าจะทำยังไงทุกคนจะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็เออสามารถ ดำเนินชีวิตอย่างอย่างราบรื่นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออานุภาพของเทียนแก้อาถรรพ์นะครับก็วันนี้ก็อาจจะมาแนะนำเทียนแค่ตัวเดียวเพราะว่า เออล่าสุดก็ได้จุดเทียนตัวนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงเทียนตัวนี้ให้กับเออลูกเพจลูกดวงฟังกันนะครับก็ต่อมาก็จะเป็น นี่เลย น้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์นะครับชื่อออกยา ดูเวอร์วังดี <laughs> น้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์นะครับก็จะเป็นสุดยอดน้ำมันด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับทำให้ใครเห็นแล้วเรา รักและก็เอ็นดูเวลาเราจะไปติดต่องานเนี่ยก็จะ สามารถทาเหมือนกันนะครับเหมือนกับ น้ำมันว่านไก่แดง เพียงแต่ว่าอันนี้จะเน้นเน้นด้านเมตตามหาเสน่ห์เพราะว่าเอ่อมวลสารที่นำมาทำน้ำมันว่านตัวนี้ครับก็จะเป็น เอ่อมวลสารที่อบล่ำควันเทียนมาทั้งหมดเลย ในขณะที่อบล่ำก็มีการเอ่อบริกรรมคาถาทำพิธีต่างๆด้วยแล้วก็กำยานที่ใช้ในนี้ก็จะเป็นกำยานที่มาจากเอ่อประเทศโอมานเลยนะครับก็พอเสร็จปุ๊บเอามาทำเนี่ย ก็มาบริกรรมคาถาแล้วก็ใส่วิธีเวทเข้าไปในนี้อีกเพื่อเพิ่มมนตามหาเสน่ห์เนี่ยตามสูตรของล้านนาเขาเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะครับวิธีใช้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยแต่กลิ่นหอมมากเลยก็ทาไปที่ไรผมก่อนออกจากออกจากบ้านหรือก่อนออกไปทำงานเนี่ยก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะมีเน้นเรื่อง จะเน้นเรื่องเสน่ห์มากกว่าที่น้ำมันว่านไก่แดงอันนั้นจะเน้นเรื่องการค้าขายเป็นทางเสน่ห์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเน้นเรื่องค้าขายเอาไปทาสินค้าก็จะขายดีนะครับถ้าอันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับตัวบุคคลเน้นเกี่ยวกับความรักอ่าน้ำมันว่านไก่แดงไอ้น้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์นะครับ นอกจากนั้นจะมีน้ำมันว่านอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะครับทำ ดูดีๆดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าเหมือนมีตัวว่านอยู่ข้างในนะครับอันนี้เขาจะเรียกกันว่าว่านดอกทองนะครับดอกทองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ว่านรากราคะนะครับซึ่ง ว่านตัวนี้จะหายากมากครับปีหนึ่งจะออกดอกแค่หนึ่งครั้งนะครับในขณะที่ดอกมันเริ่มออกแล้วนะครับ ทางอาจารย์เนี่ยเขาจะทำพิธีทุกวัน จนกว่าจะได้ ดอกที่มันโตขึ้นมา นอกจากนั้นยังคัดดอกอีกด้วยนะครับว่าต้องดอกนี้เท่านั้นถึงจะเอามาทำเป็นมวลสารในการทำน้ำมันว่านซึ่งบอกเลยว่าอันนี้จะเป็น limited edition ก็ถ้าเอาตรงๆนะระหว่างสองตัวนี้แนะนำตัวนี้เลยครับเรื่องเสน่ห์เพราะว่าอันเนี้ย ปีหนึ่งจะได้แค่ครั้งเดียว อันนี้มวลสารเนี่ยยังหาถือว่าหายากแต่ว่าก็ยังง่ายกว่าการหาว่านดอกทองตัวนี้มา ส่วน คุณสมบัติเป็นยังไงก็จะเหมือนกับ น้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์เพียงแต่ว่าอานุภาพเนี่ย สุดยอดยิ่งกว่าแบบหลายเท่าเลยครับก็ถ้าช่วงนี้ก็แนะนำเป็น น้ำมันว่านดอกทองนะครับไม่ใช่เป็นคำด่านะครับจริงๆว่านรากราคะนี่ครับแต่เขาเรียกกันว่าว่านดอกทองนะครับก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆซึ่งคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีว่านเป็นตัวหลักแล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยการบริกรรมคาถาเนี่ยรับรองว่าครบแน่นอนนะครับตัวนี้ก็แนะนำกันนะครับ นอกจากนั้นวันนี้ก็ยังมาแนะนำมี หินมงคลมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น หินเกล็ดมังกรนะครับหินนี้จะเป็นหินสร้างสมดุลทางจิตใจนะครับเพื่อทำให้เกิดปัญญาและกายมีอำนาจในการปรับยินหยางให้สมดุลสร้างสมาธิผู้สวมใส่เนี่ยจะมีความใจเย็นขึ้นใช้ความสงบสยบปัญหาไม่ว่าจะเกิดปัญหาทางใจหรือว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตามหินนี้ก็จะช่วย ปรับสมดุลจากร้ายกลายเป็นดีให้กับเรา นะครับด้านสุขภาพนะครับของหินนี้นะครับก็จะเน้นทางด้าน กระเพาะอาหารมดลูกตับอ่อนเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันระบบเลือดปรับสมดุลในร่างกายเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังไงคราวหน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงคุณสมบัติของเทียนปรับเปลี่ยนดวงชะตากันนะครับก็จะมีเทียนอยู่สามตัวเลยยังไงก็จะมาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการจุดเทียนแล้วก็มีสิ่งดีๆใหม่ๆเราก็จะมาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อให้กับลูกดวงลูกเพจทราบกันนะครับยังไงวันนี้บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาในการช่วยเหลือคนไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดก็ขอให้บุญนี้ส่งทำผลทำให้ลูกดวงลูกเพจทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับสวัสดีครับ